แล้วเราก็ดูงบมาตัวนั้นนะอันไหนที่ประหยัดได้ประหยัดอันไหนไม่จำเป็น
ครับ
ต้องใช้นะฮะก็เอามาทำ
อืม อืม
ซึ่งมันจะตรงข้ามกับที่หรือพี่น้องประชาชนจะเห็นอยู่ในปัจจุบันในท้องถนนนะ ฟุตปาทเนี่ยยิ่งดีอยู่
อืม ครับ
ทุบทิ้งทำใหม่
อืม
ซึ่งความจริงมันยังใช้ได้อยู่นี่ผมยกตัวอย่าง
ครับ
คุณใช้ได้คุณก็ใช้ไปดิ
นั่นน่ะสิฮะ
คุณก็รวมประมาณตรงนี้รวมมาตรงนั้นตรงนู้นตรงนู้นนะไปทำอะไรที่เป็นประโยชน์
ครับ
ยกตัวอย่างผมตอนสมัครผู้ว่าเนี่ย อันหนึ่งผมบอกว่าสี่ปีเนี่ยผมจะเอาเสาไฟฟ้าสายไฟฟ้าเนี่ยลงใต้ดินให้หมด
โอ้โหครับ
ทุกคนนะถ้าคิดนะฮะอย่านะถ้าผมมีงบประมาณส่วนหนึ่งผมประหยัดงบมาเนี่ยไม่ไปทุบถนนทำอะไรทิ้งเนี่ยนะ
ครับ อ่า
นะป่านนี้สองปีกว่าเนี่ยลงดินไปได้เยอะแล้ว
ครับอืมอืม
นะ ตอนนี้เสาไฟฟ้ามันก็อยู่
อ่า
ใช่ไหมเหมือนเดิมพอฝนตกพายุมาก็ล้มทับต้น
ครับ ครับ
ต้นไม้ล้มทับรถลา
แล้วก็ไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยนะ
ล้มทับบ้านคนใช่ไหมไม่ระเบียบนะ
ครับ อืมครับ
มันมันใช้ไม่ถูกอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ฮะฮะ ครับ
เนี่ยยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆนะ
ซึ่งผมก็เคยเห็นนะประเทศญี่ปุ่นเขาก็เอาลงใต้ดินหมดเลย
อ่า เออ ทุกแห่งนะเขาลง
ครับ
บ้านสุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือยนะครับจะทำอะไรก็ให้ใช้ชีวิตให้เรียบง่าย
ครับครับ ครับ
ประหยัดไว้
อืม
นะฮะ
ครับ
นะมันก็จะทำให้เนี่ยเราเราเหลือเงินนะที่จะใช้ในการดำรงชีวิต
ครับ
นะในการปฏิบัติหน้าที่อะไรต่างๆเพิ่มมากขึ้นนะ
ครับ
ใช่ไหมแล้วเราก็คิดว่าอะไรจำเป็นล่ะ
อืม ครับ
ใช่ไหม
อ่า
จำเป็นกว่าเราก็ไปใช้ในสิ่งที่จำเป็น
ครับ
ก่อนใช่ไหมอะไรยังไม่เป็นก็รอไว้ก่อน
อืม ครับ
อะไรใช้ได้ก็ใช้ไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยยกตัวอย่างที่ผมบอกเนี่ยตามถนนหนทางเนี่ยฟุตปาทที่มันยังใช้ได้อยู่เนี่ย
ครับ ครับ
ไปทุบไปรื้อมันทิ้งมันทำไม
อืมอ่า
นะ ใช้ไปก่อนเอารวมๆงบประมาณเนี้ยไปทำไอ้สิ่งที่ควรจะทำสิ
ครับ
ใช่ไหมฮะเอาเอาง่ายๆก่อน
ครับ
นะเวลาพวกเราไปต่างประเทศกันเนี่ยนะ เวลาประชุมเนี่ยเขาก็ประชุมกันจริงๆนะ
ครับ
เขาไม่มาเสิร์ฟอาหารนะขนมนมเนย
อืม ฮะ
ขนมปังอะไรต่างๆอย่างนี้เขาก็วาง
ครับ
น้ำไว้ขวดแก้วน้ำไว้นะนะคุณกระหายคุณหิวคุณก็ดื่ม
ครับ อืม ครับ
เขาไม่มีถึงเวลา ประชุมเนี่ยมานั่งเดิน นะเด็กโรงแรมหรือขนาดถ้า รัฐบาลจัดหรือสำนักงานหน่วยระดับ
ครับ
กระทรวงกรมจัดนะจะต้องเอาโรงแรมมาเลย
โอ้โห
นะ
อ่า
มาแต่งตัวอย่างเท่พิธีการมาถึงเสิร์ฟขนมนมเนยเสิร์ฟเนี่ยซึ่งมันซึ่งเปลืองจำเป็น
ครับอืม
ต่างประเทศเขาแค่มีน้ำเปล่าให้คุณกิน
อ่า
นะแล้วกาแฟเขาก็ตั้งไว้ข้างนอก
อืม ครับ
ใครอยากทานกาแฟก็ไปกดกินเอาเอง
ครับอืม
จะใส่นมใส่ น้ำตาลใส่อะไรแค่ไหนก็ตามใจชอบ
ครับ
ใช่ไหมใครไม่กินมันก็เหลืออยู่
อืม ฮะ
ใช่ไหมไปใช้ต่อไปแต่นี่มาเสิร์ฟถึงที่
ครับ อืม
บางคนก็ไม่ได้กิน
ฮะ
ทิ้ง
ครับ
ใช่ไหมอะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งมันไม่จำเป็น
อืม ฮะ
นะแล้วงบประมาณต่างๆที่รัฐบาลจัดเนี่ย
ครับ
นะเวลาเข้าประชุมเข้าสภงสภาพิจารณามันก็พิจารณาไปตามนั้นน่ะ
ครับอืม
นะ ไม่ได้รู้จริงรู้จังอะไรว่ามี
ครับ
ใครผมอยากรู้นะ เวลาอยู่ในสภาที่พิจารณางบประมาณรู้ว่าเขาจำเป็นขนาดไหน
ฮะ
ไอ้หน่วยก็บอกจำเป็นจำเป็นแต่ไอ้จำเป็นกว่า
ครับ ไม่ได้มีการตรวจสอบ
ไม่รู้เรื่องหรอก
ฮะ
ใช่ไหมนะไม่ใช่ว่าเออเอาไปก็ว่ากันไป
ครับ
นะจะซื้อเรือดำน้ำจำเป็นว่าไม่รู้เรื่องอยากทางนี้อยากได้ก็ จะอนุมัติกันไป
ครับ
ซื้อรถถังจำเป็นไหมเราจะไปรบกับใครใช่ไหมอนุมัติกันไป
ครับ อืม อืมอืม
นายก กลัวเขายึดอำนาจทหารขอมากูให้ไปอย่างเงี้ยไม่จำเป็น
อืมอืมฮะ
ใช่ไหม
ก็ต้องดูเรื่องความจำเป็นกันจริงๆนะท่านนะ
อ่าอ่าเป็นผมผมไม่ให้หรอก
ฮะ ครับ
นะไม่ได้รบกับใครแล้ว
อืมใช่
นะมันสู้กับเรื่องเศรษฐกิจนะเรื่องสมอง
ฮะเรื่องเศรษฐกิจดีกว่าฮะ ครับอืม
นะครับ
ครับ
นะไม่ได้ใช้กำลังอะไรกันแล้วนะครับ
ครับ ฮะ
ตอนนี้ใครเป็นลูกหลานใครก็มีปัญหา
ครับ
เพราะประเทศข้างเคียงนะประเทศอื่นในโลกเขาไม่ยอมหรอกใช่ไหม
ครับเขาก็ช่วยกันอยู่แล้วใช่ไหมท่าน
ใช่ไหม
ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยว่าด้วยกันสมองสติปัญญา
ครับอืม
นะและรัฐบาลก็ต้องดูดูให้รู้ดูให้รอบคอบว่าส่วนราชการต่างๆหัวหน้าส่วนราชการปลัดกระทรวงอธิบดีต่างๆเนี่ยก็ต้องมีจิตใจ
อืม ครับ อืม
นะเพื่อทำงานเพื่อประโยชน์ของขององค์กรของตัวเอง
ครับผม
แล้วประชาชนจะได้ใช่ไหมไม่ใช่ว่าเอาไปแล้วก็ถลุงกันอย่างที่
ครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดหลายจังหวัด
ครับ
อธิบดีหลายกรมนะถูก คุณประยุทธ์นะสั่งเข้าไปพักราชการไปทำอะไรพวกนี้นะ
ครับ ฮะ
ก็จริงๆนะนะเวลาประกาศ ภัยแล้ง
ฮะ
นะ
ครับ
เอ๊ะมันมันจะแล้งจริงไม่จริงเนี่ยใช่ไหม
ครับ
จังหวัดก็อยากประกาศกันจังเลยก็จะจัดซื้อจัดหา
ฮะ อ๋อฮะฮะ
มันโดยวิธีพิเศษ ไปคิดแต่อย่างนั้นเพราะปกติมันก็ใช้ระบบประกวดราคา
ครับ ครับ
ด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหม
ครับผม
นะพอถ้าเป็นภัยแล้ง นะหรือหนาวจัดเนี่ยอะไรเงี้ยนะเพื่อช่วยเหลือประชาชนมันมันก็ไม่ต้อง
ฮะ ครับ
ใช่ไหมน้ำท่วมเนี่ย
อ๋อ
นะ นะบางคนอยากให้น้ำท่วมเลยซ้ำเลย
เรียกว่ามันเป็นเรื่องฉุกเฉินเลย
อ่า
อนุมัติงบกันเฉพาะกิจเลย
ไปว่าเล่นเลยใช่ไหม
ฮะ โอ้โห
จะเอาก็ได้ก็ได้ราคาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะงั้นก็เลย
ครับ
โกงกันเยอะไงถูกประจำเยอะอะไรก็ดีแล้วล่ะ
ครับอืม ฮะ ครับ
นะครับ
นะฮะ
ตัวอย่างผมตอนสมัครผู้ว่าเนี่ย อันหนึ่งผมบอกว่าสี่ปีเนี่ยผมจะเอาเสาไฟฟ้าสายไฟฟ้าเนี่ยลงใต้ดินให้หมดนะป่านนี้สองปีกว่าเนี่ยลงดินไปได้เยอะแล้ว
ครับ
นะต้นไม้ก็ถูกตัดตลอด
ครับ
ใช่ไหม
ใช่
แทนที่มันจะเขียวจะอุ่ม
ฮะ
นะได้ร่มเย็นเป็นเงาอ่าสวยแล้วก็เดี๋ยวก็ถูกตัด
กลายเป็นงบประมาณต้องไปเปลืองในค่าของการตัดต้นไม้อีก
ต้อง อีกใช่ไหม